สวัสดีค่ะ
ผมชื่อเด็กชายสมศักดิ์ สายกลาง กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุเชียสองต่อ กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ เดี๋ยวพวกหนูสองคนจะพาทุกท่านไปรู้จักกับโรงเรียนของพวกเราไปกันเลยค่ะ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านห้วยเหมือง ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 24/1 หมู่ 13 ตำบลนาขา อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร มีพื้นที่โรงเรียนทั้งหมด 70 ไร่ เขตบริการการศึกษาของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านห้วยเหมือง ประกอบด้วย 2 หมู่บ้านได้แก่ 1. หมู่บ้านห้วยเหมือง ตั้งอยู่ที่หมู่ 13 ตำบลนาขา อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร โดยมีระยะทางจากหมู่บ้านมาถึงโรงเรียน 0-5 กิโลเมตร 2. หมู่บ้านห้วยทรายขาว ตั้งอยู่ที่หมู่ 13 ตำบลหาดยาย อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร โดยมีระยะทางจากหมู่บ้านมาถึงโรงเรียน 4-7 กิโลเมตร ประวัติโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านห้วยเหมือง เดิมบ้านห้วยเหมืองตั้งอยู่ที่หมู่ 10 ตำบลนาขา อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร ลักษณะทั่วไปเป็นพื้นที่สูง ตั้งอยู่ระหว่างหุบเขา พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ของบริษัทเหมืองแร่พรนาขา ที่เข้ามาสัมปทานแร่หลังจากที่บริษัทปิดกิจการลง ชาวบ้านจึงได้ประชุมกันว่าจะจัดสรรพื้นที่สาธารณประโยชน์นี้ให้เป็นโรงเรียน วัด และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านห้วยเหมืองในปัจจุบัน ปีพุทธศักราช 2530 โดยการนำของแกนนำหมู่บ้านได้สำรวจจำนวนนักเรียนว่ามีมากพอที่จะจัดตั้งเป็นโรงเรียน จึงเดินทางไปพบท่านผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 41 เพื่อขอจัดตั้งเป็นโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ปีพุทธศักราช 2531 ท่านพันตำรวจเอกประพันธ์ ศรีวาลัย ผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 41 ในขณะนั้นได้มอบหมายให้พันตำรวจเอกจารึก สำอางศรี ดำเนินการจัดตั้งเป็นโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านห้วยเหมือง และเปิดทำการเรียนการสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2531
ปัจจุบันมีร้อยตำรวจตรีวินัส พิกุล รักษาราชการแทนครูใหญ่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านห้วยเหมือง มีครูผู้สอนทั้งหมดจำนวน 13 คน ประกอบด้วยครูตำรวจตระเวนชายแดนจำนวน 8 คน ครูผู้ดูแลเด็กจำนวน 3 คน ครูอัตราจ้างจำนวน 1 คน และครูวิกฤตจำนวน 1 คน มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 205 คน
โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านห้วยเหมือง เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 จนถึงประถมศึกษาปีที่ 6 มีอาคารเรียนทั้งหมด 3 อาคาร อาคารที่ 1 จะเป็นอาคารของนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงอนุบาล 3 อาคารที่ 2 จะเป็นอาคารของนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 2 อาคารที่ 3 จะเป็นอาคารของนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 การจัดการเรียนการสอนในห้องเรียน
หนึ่งครั้ง ตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สองครั้ง โอเค โอเค อ้าว ต่อไปสีอะไรลูก สีชมพู
โอเค ถูกต้องนะคะ แล้วก็ถามชื่อเพื่อนถามว่ายังไง What's your มือไม่ต้องแล้วค่ะ ถามชื่อเพื่อนแล้ว What's your name? น้องนายตอบว่า I am ไหมเอา Goodbye เลยก็ bye bye โอเค
โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน เน้นทักษะการใช้ชีวิต การศึกษานอกชั้นเรียน ควบคู่ไปกับการเรียนตามหลักสูตร
ให้นักเรียนเข้าร่วมโครงการพระราชดำริทั้งหมด 8 โครงการได้แก่
1. โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ประกอบด้วยกิจกรรมการปลูกพืชผักสวนครัว ไม่ว่าจะเป็นประเภทเครื่องปรุง ประเภทผักกินใบ และประเภทเถาเลื้อย กิจกรรมการเลี้ยงสัตว์ ไม่ว่าจะเป็น เป็ด ไก่ สุกร และปลา กิจกรรมการเก็บผลผลิต เพื่อนำไปส่งให้สหกรณ์และนำไปประกอบอาหารต่อไป
2. โครงการส่งเสริมคุณภาพการศึกษา ทางโรงเรียนได้ให้ความสำคัญในด้านการศึกษาของนักเรียน จึงได้จัดให้มีสถานที่และสื่อการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมพัฒนาการของเด็กอย่างต่อเนื่อง ทำให้ผลการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนดีขึ้นตามลำดับ และมีผลโอเน็ตอยู่ในระดับสูงกว่าระดับสังกัดทุกวิชา 3. โครงการนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ นักเรียนที่ได้รับทุนทั้งหมดจำนวน 38 คน กำลังศึกษาอยู่จำนวน 12 คน และสำเร็จการศึกษาแล้วจำนวน 15 คน
4. โครงการส่งเสริมสหกรณ์ สหกรณ์โรงเรียนเปิดให้บริการในช่วงเวลาพักกลางวันของทุกวัน ซึ่งกิจกรรมของสหกรณ์ประกอบด้วยกิจกรรมร้านค้า และกิจกรรมออมทรัพย์ 5. โครงการฝึกอาชีพ โรงเรียนได้นำความถนัดของคุณครูผู้สอน พร้อมด้วยวัตถุดิบที่มีอยู่ในโรงเรียนหรือหาได้ง่ายจากหมู่บ้านมาทำเป็นผลิตภัณฑ์และการฝึกอาชีพให้กับนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นอาชีพช่างตัดผม การทำไข่เค็ม การทำบายศรี และรวมถึงการรำบายศรีสู่ขวัญ เพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมในท้องถิ่นไว้อีกด้วย 6. โครงการควบคุมโรคขาดสารไอโอดีน โรงเรียนให้ความสำคัญกับสุขภาพของนักเรียน ต้องการให้เด็กมีสุขภาพที่ดี ปราศจากโรคคอพอก จึงได้จัดหาน้ำดื่มผสมกับสารไอโอดีน 2-3 แกรต่อคนต่อวัน โดยมีอัตราส่วนที่ผสมคือน้ำดื่มสะอาด 5 ลิตร ต่อสารไอโอดีน 1 หยด 7. โครงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ครูได้นำนักเรียนร่วมกันปลูกหญ้าแฝกบริเวณโรงเรียน เพื่อป้องกันการพังทลายของหน้าดิน อีกทั้งยังได้นำนักเรียนไปศึกษาเกี่ยวกับพันธุ์ไม้ต่างๆในบริเวณที่ใกล้เคียง ซึ่งนับได้ว่าเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ 8. โครงการส่งเสริมโภชนาการและสุขภาพอนามัยแม่และเด็กในถิ่นทุรกันดาร เนื่องจากพื้นที่ชุมชนบางพื้นที่ยังมีการเดินทางที่ค่อนข้างลำบาก ทางโรงเรียนจึงจัดให้มีครูที่ทำหน้าที่ติดตามสุขภาพอนามัยของแม่และเด็ก โดยเด็กในวัย 0-3 ปี มีจำนวน 79 คน หญิงตั้งครรภ์จำนวน 8 คน และจัดให้มีกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียนจำนวน 1 ครั้งต่อเดือน
ขอบคุณครับ หากท่านมีโอกาสไว้มาเยี่ยมพวกเราด้วยนะครับ